นี่นะครับเนาะเป็น พระวัดพลับนะครับที่หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับเนาะ1 พรรษานะครับผม นี่นะครับ ดูนะครับเนาะเนื้อหาแก่งๆนะครับเนาะนะครับเนื้อหาถึงยุคครับนะครับดู นี่นะ ครับไข่ต่างๆนะครับผม ก็นะครับออกที่วัดพลับนะครับเนาะเพราะเจ้าอาวาสในยุคนั้นท่านเป็นคนสร้างนะครับเนาะแล้วท่านก็เอา มวลสารเดิมๆที่แตกกุนะครับพระวัดพลับที่แตกกุนะครับนำมาเป็นส่วนผสมเป็นมวลสารด้วยนะครับ พระรุ่นนี้ก็เลยเหมือนแบบดีนอกดีในนะครับเป็นพระที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับเนาะก็คือ ได้มวลสารเก่านะครับเนาะแล้วก็ได้หลวงปู่โต๊ะปลุกเสกอีกหนึ่งพรรษานะครับเนาะนะครับ นี่นะเห็นไหมครับขาวๆเหลืองๆนะครับเนาะ นะครับ ธรรมชาติของพระผงปี15นะครับผม